สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ กับลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะ ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ สอง หนึ่ง กับ สี่ นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า เด้อ เพื่อนเพื่อนจะรูดเอาเนาะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า นะคะ เก้าสองหก หนึ่งสี่สอง เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าเก้า เก้าเก้าสาม หรือจะเจ็ดเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งก็ได้เด้อ จับคู่ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เก้าเก้าสี่เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสอง สองกับห้า สามกับหก แต่เราจับสองกับสองกับหกให้นะ สองศูนย์สองสอง สองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เด้อ สามหกสอง ห้าสองสาม สามห้าหกสี่ สี่หกสอง จับคู่ก็สองสามสามสอง สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง หกห้าห้าหก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สองสี่หกก็ได้เด้อ หนึ่งสี่สอง สองสี่หก เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ